วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา
ขึ้นมาอย่างนี้เลย
วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังปูเชมะ
พุทธังปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บูชาพระพุทธเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
กราบ อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
กราบ อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บูชาพระสงฆ์
บูชาพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
กราบ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ขอให้ทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะตามข้าพเจ้า เอเตมะยังภันเต
เอเตมะยัง ภันเต
สุจิระปรินิพพุตตัมปิตัง
สุจิระปรินิพพุตังปิตัง
ภควันตัง
ภะคะวันตัง
สรณังคัจฉามิ
สารนังคัจฉามิ
ธัมมัญจะ
ธัมมัญจะ
สังฆัญจะ
สังฆัญจะ
พุทธมามกาติ
พุทธมามกาติ
โนสังโฆ
โนสังโฆ
ธาเรตุ
ทาเรตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถึงผู้มีพระภาคเจ้า
ขอถึงผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
แม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว
แม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว
ทั้งพระธรรม
ทั้งพระธรรม
และพระสงฆ์ที่เป็นสรณะ
และพระสงฆ์ที่เป็นสรณะ
ที่ระลึกนับถือ
ที่ระลึกนับถือ
ขอพระสงฆ์จงจำ
ขอพระสงฆ์จงจำ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไว้ว่าเป็นพุทธมามกะ
ไว้ว่าเป็นพุทธมามกะ
เป็นผู้รับเอาพระพุทธเจ้าเป็นของตน
เป็นผู้รับเอาพระพุทธเจ้าเป็นของตน
คือผู้นับถือพระพุทธเจ้า
คือผู้นับถือพระพุทธเจ้า
พระธรรม
พระธรรม
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
ไปตลอดชีวิต
ไปตลอดชีวิต
สา ท่านเกิดศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ประกาศตนเป็นพุทธมามกะ คือรับว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่เคารพนับถืออย่างสูงสุดของตน ในที่พร้อมหน้าแห่งคณะสงฆ์ ซึ่งประชุมกันอยู่ณที่นี้ ข้อนี้จัดเป็นลาภอันประเสริฐของท่าน ท่านได้ดีแล้ว คือได้สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ ตามหลักแห่งพุทธศาสนาที่แท้จริง พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ได้นามว่ารัตนะ เพราะยังความดีให้เกิดแก่ผู้เคารพ บรรจบเป็นสามรวมเรียกว่าพระรัตนตรัย แก้วสามประการ เป็นหลักอันสำคัญยิ่งนักในพระพุทธศาสนา
ให้นักเรียนทุกคนกล่าวคำอาราธนาศีลพร้อมกันค่ะ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะมะหัง วะทามิ ตังเวทะหี
อามะพันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคะมะนังนิธิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี